สวัสดีครับ วันนี้ผมได้สั่งพิซซ่ามาจากเซเว่น
อืม
ผมได้สั่งฮาวาเอียนมาแต่ว่าฮาวาเอียนหมด
อืม
ผมเลยไปเอา Best Bite
Best
Best Bite
นี่
เรามาดูกันว่า
<laughs> ไหนหน้าตา Best Bite เป็นยังไง ไหนดูสิไม่ดูนี่ก่อนดูนี่ก่อน Best Bite หน้าตาเป็นไง เป็นพิซซ่าที่มีอะไร อ๋อมีไส้กรอกใช่ไหมอ๋อ
ไส้กรอก
หน้าตาอย่างนี้น่ากินไหม
น่ากิน
น่ากินไหมไหนดูดิเออเรามาแกะดูดิโอ้โหพิซซ่าคาเฟ่ของเซเว่นใช่ไหมครับ
ครับ
เอาจากถุงเลย นี่มันจะน่ากินไหม แกะยังไงแกะตรงนี้นี่
อ๋อ กลิ่นหอมเข้าจมูกอีก
<laughs> แทนไหนดมดมก่อนดมก่อนนี้ดมก่อนนี้ดมดมนี้ หอมไหม
เริ่มเห็นแล้วเริ่มเห็นแล้ว
ไหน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  ดึงดึงนี้ดิดึงดึงฝั่งนี้ ฮึบ อ้าว นี่อะไรเนี่ย นี่อะไร
ไม่รู้
ฮะ
อะไรเนี่ย
ไหนดูเราสั่งอะไรมา
ผมไม่รู้
ไหนดูในรูปดิ ยกขึ้นมาดิ ยกนี่ขึ้นมายกขึ้นมายกให้ป๋าดูดิ อันนี้โอ้ยสี เออนี่สีก็น่ากินเนี่ยแล้วนี่อะไรเนี่ย
อ๋อ เขาทอดนานเกินไป
ฮะ
เขาทอดนานเกินไปมันเลยทำให้สีมันดำ
มันไหม้เลยนะเนี่ยเห็นไหม
ใช่
มัน Best Bite ด้วยเนี่ย ฮะ FRANKY
ไม่รู้
ใช่ที่เราสั่งมาเนี่ยรูปมาเทียบดิเอารูปมาวางข้างๆกันดิ เอารูปวางข้างๆพิซซ่าดูดิ เราสั่ง Best Bite อันนี้นะครับก็สีน่ากินดีนะครับ ไอ้นี่อะไรเนี่ย <laughs> สมมติยังไม่เห็นพอเปิดมาปุ๊บ
โอ้ my god
<laughs> พิซซ่า Best Bite นะครับ มัน best ตรงไหนเนี่ย ใช่ที่พี่กี้สั่งมาเนี่ย
ผมว่าเขาน่าจะ อบนานเกินไปแล้วเนี่ย
ฮะ เขาอาจจะทำไม่เป็นก็ได้นะใช่ไหม
พนักงานไม่ได้เรื่องเลย
งงเลยเมื่อกี้งงเลยตกลงใช่ที่สั่งไหมเนี่ย ใช่พิซซ่า Best Bite เปล่า
ผมไม่ทราบ
ฮะ
ผมไม่ทราบ
อ้าวแล้วกินได้ไหมเนี่ย
ลองดู
มันไหม้เลยนะ
นั่นสิ
นี่นี่นี่ครับ
เดี๋ยว
ไหน เป็นไง
ก็อร่อยอยู่นะ
ก็อร่อยแต่มันอร่อยแบบไม่ไหม้ใช่ไหม
กรอบดีอร่อยดี
ยังดีอะซื้อมาแล้วนี่ก็ต้องกินนะใช่ไหม เนี่ย มัน best ไหม้เป็น best ไหม้หรือ best bite
ไม่ขอลองชิมแบบเอาเนื้อพิซซ่าสิ เอาก่อน ว่างอร่อยนะ
โอเคไหม
ก็
โอเคใช่ไหม
ก็ยังโอเคเลย
สั่งพิซซ่าหน้าอย่างนี้นะครับ Best Bite นะครับนี่อย่างนี้นะครับ
อ๋อลืม
นี่ สั่งอย่างนี้ครับได้หน้าตาอย่างนี้ เหมือนกันเด๊ะเลย
เหมือนกันที่ไหน
บอกว่าเขาอันนี้ถูกต้อง อันนี้ผิด
ผมก็ว่าอย่างนั้น
อันนี้ผิด แต่ว่า Best Bite มันต้องหน้าตาอย่างเงี้ยเนี่ยเห็นไหม
ผมก็ว่าอย่างนั้นเหมือนกัน
เอ๊ะแต่เรายังไงเนี่ย เรางงหมดแล้วเราสั่งอันนี้หรือเปล่า มันไม่
ฮาวาเอียนหมด ก็ต้องไปซื้อที่ร้านพิซซ่าแล้วล่ะฮาวาเอียน
ใช่ไหม
แต่ราคามัน แพงเกินไปอ่ะ
เท่าไหร่ 59 บาท กับพิซซ่าไม่ไหม้หน่อยๆเนี่ยนะ พิซซ่า Best Bite จาก 7-Eleven
ใช่
<laughs> สวัสดีครับกันเลย
สวัสดีครับเดี๋ยวผมจะ กินต่อแล้วเนี่ยจะเอาหน้าไปจุ่มแล้วเนี่ย
อย่างเงี้ยต้องกินใช่ไหม
อะไรเนี่ย
<laughs>